เนื่องมาจากเรื่องนี้ก็ต้องบอกเลยคุณจุลพรบวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลังเมื่อวานนี้บอก
ค่ะ
กระทรวงคลัง ไอ้ภาพประกอบได้เพราะเรากำลังนำเสนอเรื่องนี้แล้ว กระทรวงคลังจะเปิดกว้างให้ประชาชนยืนยันตัวตนหรือ KYC สำหรับโครงการดิจิทัลวอลเล็ตผ่านเว็บไซต์ทางรัฐ
ค่ะ รัฐแบบรัฐบาลนะคะ
ของรัฐบาล ประชาชนจะสามารถเข้าไปลงทะเบียนผ่านช่องทางนี้ได้ล่วงหน้าก่อนเปิดลงทะเบียนจริงเพื่อเป็นการทยอยการยืนยัน
ป้องกันการกระจุกตัวของการยืนยันตัวตนค่ะคือตอนนี้ยังไม่ได้มีการเปิดให้ลงทะเบียน ดิจิทัลวอลเล็ต แบบเป็นทางการนะคะเพียงแต่คุณจุลพันธ์บอกว่าขอแจ้งว่าใครที่สนใจจะร่วมโครงการสามารถไปยืนยันตัวตนล่วงหน้าได้ผ่านทางแอปพลิเคชันทางรัฐ
นี่
แบบรัฐะเนี่ยไปยืนยันตัวตนล่วงหน้าก่อนได้เลยเพราะว่ามันจะใช้ข้อมูลการยืนยันตัวตนอันนี้มาประกอบการลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่ะ
คุณจุลพันธ์คาดว่า
จะมีคนเข้ามายืนยันตัวตนล่วงหน้าเนี่ยน่าจะประมาณ10ล้านถึง15ล้านคน
นั่นก็แปลว่าตอนนี้
ถ้าใครอยากลงทะเบียนลงได้ค่ะโดยคลังจะใช้บางองค์กรให้เปิดช่องทางการลงทะเบียนก่อนล่วงหน้าเพื่อที่จะได้เคลียร์ไปสัก15ล้านคนก่อนดึงให้มาลงทะเบียนเอาไว้ก่อน
ขณะนี้เนี่ยระบบยังไม่เปิดใช้จริงหรอก
ค่ะคือเดี๋ยว
เมื่อเปิดจริงตอนนั้นอาจจะมีคนลงทะเบียนไปแล้ว10 กว่าล้านมันทยอยลงใช่ไหม
ใช่
แล้วยังไง
คือถ้าให้คนมาลงทะเบียนพร้อมกัน50ล้านคนในวันเดียวเนี่ยระบบที่ไหนก็ไม่สามารถรับได้ค่ะ
ปัจจุบัน
มีคนลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ทางรัฐแล้วหลายล้านคน
ท่านผู้ชม
เดี๋ยวคุณผู้ชมต้องลองมิจฉาชีพนะไบร์ทอ่านอันนี้แล้วไบร์ทรู้สึกกลัวมิจฉาชีพ
ทำไงวะ คือมันส่งมาแล้วอ้างเป็นทางรัฐ
แล้วก็บอกว่าให้ลงทะเบียนก่อนล่วงหน้าเนี่ยผ่านทางลิงก์นี้ได้เลยอย่างเงี้ย
อย่ากดลิงก์
ระวังนะคะ
แล้วทำยังไงอ่ะ
ก็ต้องเข้าเว็บไซต์ทางรัฐ
โอ้ตายแล้ว
โดยตรงเข้าเว็บไซต์หรือไม่ก็ต้องเป็นแอปพลิเคชันทางรัฐแบบนี้ค่ะ
มิดดูอยู่แน่เลยเนี่ยท่านผู้ชม
เน่ยคุณผู้ชมก็บอกเนี่ยพี่มิตรมาแน่ๆ
ยังไงี ตามขั้นตอนการเข้าร่วมดิจิทัลวอลเล็ตโดยปกตินอกจากจะต้องลงทะเบียนกดรับสิทธิ์แล้วจะต้องมีการยืนยันตัวตนหรือ KYC แนะนำ
อยากจะแนะนำว่าใครที่สนใจจะรับสิทธิ์เข้าร่วมดิจิทัลวอลเล็ต
บ้าสนใจอยู่แล้ว10,000
ให้ยืนยันตัวตนก่อนค่ะเวลาที่เปิดลงทะเบียนรับสิทธิ์แล้วจะได้ไม่ต้องไปยืนยันตัวตนในภายหลัง
อันนี้เดี๋ยวต้องถาม อาจจะต้องมีคำเตือนนะไม่งั้นอันตรายมาก
ใช่ค่ะมิจฉาชีพจะใช้ช่องทางนี้แหละแล้วพอยืนยันตัวตนมีการสแกนใบหน้าใช่ไหมคะมีการถ่ายรูปบัตรประชาชนส่งไว้ให้อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
อันตรายมากนะ เพราะฉะนั้นใครส่งมาให้เชื่อไว้ก่อนเลยมิจฉาชีพ
ถ้าเราไม่ได้ทำเองถ้าเราไม่ได้เข้าไปทำ
ผมสรุปไว้อย่างนั้น ถ้าเราเดี๋ยวมันก็จะหาวิธีให้เข้าเว็บไซต์ปลอมอีกดิ ฮะ
เนี่ยมันยากเนี่ยตอนใบอ่านไว้ก็คิดเนี่ย
ใครส่งมา ไม่ต้องเชื่อเลยผมแนะนำอย่างนั้น ใครส่งมาลิงก์ให้เข้าไปเว็บไซต์ให้เข้าไปแอปไหนยังไงอ้างทางลัดลงทะเบียนดิจิทัลไม่ต้องเชื่อถ้าใครส่งมา ห้ามเชื่อ
ค่ะ
ดามไปเลยเจือก เข้าใจใช่ไหม
ค่ะ
เขาจะไม่มีการส่งไปให้คุณลง ผมพูดแทนได้ไหม
ค่ะ
โทรไหม น้องไบรท์
แล้วก็ยังกลัวที่เวลาสมมติว่าไบร์ทอยากจะหาเว็บไซต์ทางรัฐเพื่อที่จะลงทะเบียนแล้วลอง search ใน Google อ่ะ กลัวมิจฉาชีพมันไปสร้างเว็บดักเอาไว้พอเรา search ปุ๊บมันขึ้นมาแล้วเราคลิกไปอ้าวไม่ใช่ของรัฐนะ
ไอ้นี่แหละที่พี่กลัว
มิจฉาชีพเนี่ยอย่างเงี้ยคุณผู้ชมอาจจะต้องลองไป search Google ใช่ไหมคะว่าเอ๊ะเว็บไซต์ทางรัฐ
โอ้แล้วพวกนี้
ปรากฏ ของมิจฉาชีพ
ยังพิมพ์ไม่ทันเสร็จมันขึ้นมาแล้ว
ใช่เป็นมิจฉาชีพที่มาดักเราไว้อ่ะ
แล้วมันซื้อโฆษณา
อันนี้น่ากลัว ทำไงดีคะคุณจุลพันธ์
พี่ยุทธถอนคำว่าเผือกด้วยครับท่านประธานผมไม่ได้พูดคำว่าเผือกผมคำว่าเจือก จอจาน จอจาน ใช่ไหมเอายืนยันนี่เป็นรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอ นี่ ท่านผู้ชม อ่ะข่าวนี้มาพร้อมกับคำเตือน ทำไงวะเนี่ย ฮะ
ไม่งั้นก็ต้องโหลดแอปพลิเคชันนะคะ ใช่ไหมแอปพลิเคชันน่าจะปลอดภัยป่ะคะพี่ฮง ถ้าโหลดแอปเป็นเรื่องเป็นราวแล้วลงทะเบียนผ่านทางแอปมา
คือมันก็ต้องเป็นแอปที่รับรองอ่ะ ถ้าเป็น iPhone ก็เป็นอะไรนะ
Apple Store
Apple Store ใช่ไหม
ต้องอยู่ใน Apple Store หรือ Play Store ต้องเป็นแอปที่อยู่ใน2อันนี้เท่านั้นใช่ไหมคะ นี่ไง Apple Store Google Play
คือ มิจฉาชีพมันไวไง
ใช่มันใช้ช่องทาง
มันไวมากอ่ะว่ากันต่อไป ไหน เว็บเถื่อนไทยจ่ายค่าโฆษณาหนักมากขึ้นตะวันถูกต้อง เพจเถื่อน ของผมโดนกวาดล้างไปนะช่วงนี้ดีขึ้น
ของพี่ยุทธกวาดล้างไปแล้ว
เฟซบุ๊กเขาเมตตาเขากวาดล้างให้ใช่ไหม แต่อย่าเผลอ
เดี๋ยวก็มีมาใหม่
เดี๋ยวก็มาใหม่ ของผมจู่ๆก็หายไปนะ มันโดนไปเยอะเลยนะ อันนี้แปลว่าคุณมาร์คเขาเมตตาพี่นะ
กวาดทิ้งไปเลย
หรือไม่มันเยอะจนกระทั่งไม่มีใครเชื่อแล้ว ใช่ไหม ไหน
อ้าว App Store Play Store ก็ปลอมได้เหรอคะ
อ่ะ